สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในเดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ความรักความสัมพันธ์และก็ผลประโยชน์ของคุณ ถ้าดูจากหน้าไพ่โดยรวมแล้วเนี่ย ในคำทำนายของไพ่ชุดนี้ มีบางสิ่งที่คุณจะต้องระวังรักษา ในเรื่องเออผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็เงินทองของคุณด้วย เพราะในเหตุการณ์นี้เนี่ยมันจะมีสถานการณ์บางอย่าง เช่น ใครบางคนอาจจะเข้ามาชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไรร่วมกับเขานะ พลังงานของไพ่สี่เหรียญ ซึ่งเป็นไพ่แถวที่สองนะ เป็นไพ่ใบแรก อันนี้ก็บ่งบอกว่าให้คุณเนี่ยต้องตรวจสอบคนคนนั้นให้ดี นั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่ The Justice แล้วก็ไพ่ Hangman เนี่ยบอกให้คุณรู้ว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณน่ะเอ่อจะต้องรอนะ ช่วงนี้ไม่ควรลงทุนหรือว่าทำอะไรทั้งสิ้น นอกจากผลงานบางอย่าง สิ่งที่คุณได้ทำอยู่ หรือว่าสิ่งที่คุณเนี่ยได้ลงมือทำไปแล้ว อันนี้เนี่ยเบื้องบนอยากให้คุณเนี่ยได้อดทนทำสิ่งนี้ต่อไป เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Hangman เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้เนี่ยบางครั้งคุณกำลังถอดใจนะกำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี คือไม่อยากที่จะไปต่อแล้วนะ อยากที่จะจบแล้วก็ออกจากเอ่อไอ้สิ่งที่คุณได้ทำอยู่นะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่หกดาบ แล้วก็ไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญเนี่ยหมายความว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังคิดว่าเอ่อสิ่งที่คุณทำเนี่ยยังมองไม่เห็นรายได้มองไม่เห็นผลตอบแทนอย่างที่คุณคาดหวัง ทีนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าจะไม่เอาละจะไม่ลงทุนต่อ แล้วก็จะเอ่อเปลี่ยนความตั้งใจ ทีนี้พลังงานของไพ่เนี่ยถ้าเป็นไพ่สองดาบแล้วก็ไพ่สี่ดาบ ที่เป็นไพ่ The Outcome เป็นไพ่ในอนาคตเนี่ยเอ่อเบื้องบนก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยทนทำสิ่งนี้ต่อไป เพราะถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นผลงานอะไรบางอย่างที่คุณทำอยู่ในการ ช่วยเหลือให้คำแนะนำกับผู้คนทางสื่อออนไลน์ หรือเป็นงานที่เป็นแบบว่า เอ่อ sideline อะไรก็ได้ที่คุณทำด้วยใจรัก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังมองไม่ มองไม่เห็นรายได้ มองไม่เห็นผลตอบแทน ก็ขอให้ คุณน่ะ เอิ่ม ทำสิ่งนี้เป็นเหมือน sideline อะไรก็ได้นะ เพราะว่าพลังงานของไพ่สองดาบ หมายความว่าให้คุณเนี่ย เอ่อ ทำสองอย่างควบคู่ไปในเวลาเดียวกัน เพื่อให้คุณเนี่ยประคับประคองตัวคุณเอง ให้ไปต่อได้ในช่วงเศรษฐกิจที่ เอิ่ม มันไม่เอื้ออำนวยนะ เพราะว่า เอ่อ ในหน้าไพ่เนี่ยเรามองไม่เห็นไพ่เหรียญอะไรเลยในช่วงเวลานี้ ทีนี้พลังงานของไพ่ The Strength ที่เป็นผู้หญิงแหกปากเสือเนี่ย ก็หมายความว่า เอ่อ สถานการณ์ที่คุณจะต้องรู้จักปรับตัว แล้วก็ เอิ่ม ปรับตัวคุณเองให้เข้ากับสถานการณ์อะไรบางอย่าง แล้วคุณก็จะต้องทำสิ่งนี้เนี่ย ด้วยความอดทน ด้วยใจรักจริงๆ มันถึงจะ เอ่อ ผ่านพ้นไปได้ เพราะว่าไพ่ The Strength เนี่ยก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำผลงานบางอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณทำ สิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อส่วนรวม นั่นก็คือพลังงานของไพ่คิงถือดาบ เอ่อ เบื้องบนเขาอยากให้คุณเนี่ยทำสิ่งนี้ จึงมีไพ่ The Strength เนี่ยปรากฏขึ้นมา ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะอยู่เบื้องหลังนะ ใครอาจจะยังมองไม่เห็น เอ่อ ความตั้งใจของคุณ ยังมองไม่เห็นผลงาน ยังมองไม่เห็นความสำเร็จของคุณ เบื้องบนบอกว่า คุณจะไม่เสียเวลาเปล่า เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Strength เนี่ยก็เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชุดที่ผู้หญิงคนนั้นใส่เนี่ยเป็นสีขาวนะ แล้วก็บนหัวเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของ เอ่อ เลขแปด ก็หมายถึงสัญลักษณ์ของ Infinity นะ ถ้าเกิดว่าถ้าคุณได้ไพ่อันนี้เนี่ย สิ่งที่คุณอดทน สิ่งที่คุณประคับประคอง คุณจะไม่เสียเวลาเปล่าในเหตุการณ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นผลงาน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ ธุรกิจอะไรบางอย่าง ถ้ามันยังไม่ให้ เอ่อ ผลตอบแทนกับคุณ พยายามหาสิ่งทำ หาสิ่งอื่นทำควบคู่กันไปนะ เบื้องบนอยากให้คุณเนี่ยอดทน แล้วก็ เอ่อ พลังงานของไพ่สี่เหรียญเนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่ตอนเนี้ยมันเหมือนยังเป็นแค่เริ่มต้นเลยนะ ทั้งๆที่แบบว่า คุณเนี่ยได้ลงมือลงแรงทำมานานแล้ว เพราะมันเป็นตัวแทนของไพ่ The Hangman นะ ทีนี้ไพ่สี่เหรียญเนี่ย ก็เหมือนเป็นการว่าเอ่อวางรากฐานของคุณ กับผลงานบางอย่าง ธุรกิจบางอย่าง ก็ขอให้คุณเนี่ยอดทนทำต่อไป เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดเห็นจากพลังงานของไพ่เก้าถ้วยเนี่ยก็บ่งบอกให้รู้เลยว่าตอนนี้คุณเหมือนแบบ พยายามที่จะแบบว่า ซ่อนความรู้สึกของตัวคุณเองกับสิ่งที่คุณทำหรือว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ คุณพยายามที่จะผลักดัน ให้สิ่งนี้เนี่ยได้ไปต่อ โดยการที่ว่า ถึงแม้ว่าคุณ เริ่มไม่มั่นใจแต่คุณก็ซ่อนความรู้สึกอันนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะก็ขอให้คุณน่ะ ทำสิ่งนี้ต่อไป แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครสนับสนุนหรือบางครั้งเนี่ยการที่คุณไปพูด ถึงสิ่งที่คุณทำผลงานที่คุณทำอะไรบางอย่าง ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่อะว่าบางที คุณไม่ได้รับ การ ช่วยเหลือหรือบางทีเขาอาจจะแบบ มองสิ่งนี้ว่าเป็นเรื่อง ไร้สาระดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าคุณจะทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จไปได้ ไม่ว่าจะเป็นผลงานอะไรบางอย่างที่บางคนเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงในสิ่งนั้นแต่คุณเนี่ยมองเห็นนะเพราะว่าเป็นตัวแทนของไพ่เ, เด็กถือถ้วยเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยเอ่อ มองเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำขอให้คุณเนี่ยมั่นใจใน การตัดสินใจของตัวคุณเองแต่บางครั้งเนี่ย ความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยความอดทนพยายามแล้วก็การลงทุนลงแรงทำอะไรบางอย่าง แต่ให้คุณเชื่อมั่นในพลังงานของไพ่ The Strength ไพ่ The Strength เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องปัญหาคู่ครองถ้าเกิดว่าคุณพยายามประคับประคองยังไงเนี่ยคุณก็จะเอาอยู่ยังไง คนคนนี้เนี่ยเขาก็จะ เอ่อเชื่อฟังคุณนะยอมที่จะไม่ออกนอกลู่นอกทางแล้วก็เขาจะแบบว่าเกรงใจคุณ ทีนี้คุณก็จะได้ผลประโยชน์จากคนคนนี้ เพราะอย่างที่ผู้จัดบอกอะว่า ในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณเหมือนกำลัง ประคับประคองบางสิ่งบางอย่างอยู่ ผู้จัดก็เลยยกตัวอย่างให้คุณฟังว่า ไพ่ The Strength เนี่ย เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณจะอยู่รอดกับทุกสถานการณ์แล้วก็คุณจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณพยายามปลุกปั้นเนี่ยนะปลุกปั้มอะไรเนี่ย คุณก็จะเอาอยู่ทุกอย่างก็จะอยู่ในกำมือของคุณ เอ่อถ้าเกิดว่าคุณผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะช่วง ที่เหมือนกับว่าเอ่อ ตอนนี้เนี่ย ชีวิตเขากำลังเอ่อให้บททดสอบกับคุณ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเอ่อ สิ่งที่คุณทำนะคุณก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาในภายหลัง ก็ขอให้คุณนะมีความมั่นใจ กับสิ่งที่คุณได้ลงมือทำไปแล้วนะ แล้วส่วน ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง หรือว่าคนใกล้ตัวที่ตอนนี้เนี่ยบางครั้ง การที่เขา เข้ามาหรือออกไปจากชีวิตคุณเนี่ยมัน เกิดจากผลประโยชน์นะเพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่สี่เหรียญทีนี้ พลังงานของไพ่ The Hangman บวกกับไพ่ The Justice เนี่ย ก็อยากจะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนให้คุณได้รู้ว่า คุณจะต้องตรวจสอบพฤติกรรมของตัวคุณเองหรือไม่เช่นนั้นคุณจะต้องตรวจสอบเอ่อ คนที่เข้ามาใน ชีวิตคุณที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงเวลานี้เพราะว่ามันเป็นในเรื่องเอ่อผลประโยชน์ที่แบบบางครั้งตัวคุณเองอาจจะเข้าไปรบกวนคนอื่น แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการเนี่ยคุณก็จะโกรธเขานะ แล้วก็ ในเวลาเดียวกันตัวเขาเองคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยถ้าเขาคาดหวังอะไรจากคุณแล้วเขาไม่ได้จากคุณเนี่ย เขาก็อาจจะมีการ หันหลังให้กันหรือว่าพฤติกรรมจากที่เคยดีเคย เอ่อพูดจาปากหวานนะไปไปมามาตอนนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นพฤติกรรม ที่ เอ่อ เจตนาของเขาอะที่ว่าการที่เขาเอ่อมาหาคุณหรือว่า เอ่อ ออกไปจากชีวิตคุณเนี่ยเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังหรือการที่เขาเข้ามาเขาก็มีสิ่งที่เขาคาดหวัง แล้วถ้าเกิดว่า คนคนนี้เนี่ย ถ้าเขาเข้ามาชวนคุณลงทุนร่วมหุ้นหรือว่าเข้ามาขอยืมเงินคุณนะอยากให้คุณช่วยเหลือให้คุณค้ำประกัน ตัวแทนของเขาเนี่ยก็เป็นพลังงานของไพ่ อัศวินถือไม้เท้า เอ่อถ้าเป็นตัวแทนของคนคนนี้เนี่ยก็เป็น คนที่บางครั้ง คำพูดเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อถือไม่ได้แล้วก็พึ่งพาคาดหวังอะไรไม่ได้จากคนคนนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้ คบหา จริงๆจังๆได้สัมผัสได้ใกล้ชิดคุณจะรู้เลยว่าคนคนนี้ท่าดีทีเหลว แล้วก็บางครั้งเนี่ย อาจจะปฏิบัติกับคนรอบข้างเหมือนกับว่า เอ่อคนรอบข้างเนี่ยโง่แบบว่าไม่ทันเขาอะไรอย่างเงี้ยคือความคิดไอเดียความฉลาดของเขาเนี่ยเอามาใช้ในการที่เหมือนกับว่า จ้องที่จะเอ่อเอาเปรียบคนรอบข้างหรือว่าใช้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยเหมือนเอาตัวรอดไปวันๆนะอันนี้ก็คือตัวแทนของไพ่ เอ่อ อัศวินถือไม้เท้าที่เขาเป็นพลังงานในด้านลบนะ เพราะว่าเอ่อตอนนี้ถึงแม้ว่าไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านดี แต่ถ้าเขามาอยู่ตรงไพ่ที่มีสิ่งที่เราจะต้องเตือนหรือมีสิ่งที่เราจะต้องระวังกันเนี่ย ทีนี้ผู้จัดก็จะต้องอธิบายไปถึง character แล้วก็ความหมายของคนคนนั้นที่จะ เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องเงินทองของคุณทีนี้คุณก็ต้องหาวิธีป้องกันเพราะว่าถ้าคนคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทคุณหรือไม่สนิทก็แล้วแต่นะหรือว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นบุตรบริวารของคุณก็ตาม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ในสิ่งที่คาดหวังนะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็จะสั่นคลอนไม่เหมือนเดิม นะอาจจะแบบว่า เอ่อหันหลังให้กันแต่ว่าขอให้คุณ ทำใจนะ พลังงานของไพ่คิงถือดาบเนี่ย เอ่อ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง เข้มแข็งอะแล้วคุณจะต้องเด็ดขาด แล้วคุณต้องรู้ว่า คุณอะเป็นคนยังไงนะตัวคุณเองเนี่ยคุณไม่ชอบคนที่แบบประเภทเอ่อปากหวานก้นเปรี้ยวแล้วก็คุณไม่ชอบประเภท เอ่อ พูดแล้วก็ไม่ทำตามที่พูดฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณให้เงินใครไปยืมหรืออะไรแบบนี้หรือว่าการที่คุณทำอะไรร่วมกับใคร แล้วคุณเห็น ธาตุแท้พฤติกรรมของเขาเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยคุณก็อยากจะตัดคนคนนี้ออกไปเลยเพราะว่าคุณทนไม่ได้นั่นมันไม่ใช่นิสัยคุณเพราะว่าคุณเป็นคนตรงและทีนี้ถ้าใครมาทำกับคุณอย่างนี้เนี่ย เอ่อ คุณก็ไม่ชอบคุณไม่มีความอดทนที่จะต้องมานั่งทนกับคนลักษณะนี้ เพราะนั่นก็คือตัวแทนของ ของอีกฝ่ายหนึ่งนะที่เป็นพลังงานของไพ่ คิงถือดาบทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้นิสัยตัวคุณเองคุณก็ต้องสร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวเอง หาวิธีที่จะหลีกเลี่ยงหาวิธีที่จะรับมือกับปัญหานี้นะไม่ให้แบบเอ่อบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่สี่ดาบแล้วก็ไพ่สองดาบ เป็นสถานการณ์ที่ยังจะต้องเอ่อรักษาความสัมพันธ์อันนี้ไว้เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นคนในครอบครัว บางคนเป็นคนที่คุณยังจะต้อง ติดต่อคบหา ในเรื่องเอ่อธุรกิจผลประโยชน์อะไรบางอย่างแต่ทีนี้การที่คุณเข้ามาดู คำทำนายของไพ่ทาโร่เนี่ย คุณต้องการที่จะรู้ ล่วงหน้าว่าคนที่จะเข้ามาคนที่จะเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยความคิดเจตนา เอ่อแล้วก็ตัวตนของเขาเป็นยังไงนะแล้วถ้าเกิด มันมีบางสิ่งที่คุณจะต้องเลือกทำเนี่ย ผลดีผลเสีย ที่คุณจะได้รับอ่ะนั่นคืออะไร ผู้จัดก็หวังว่า สิ่งที่ผู้จัดพยายามอธิบายให้คุณฟังนะในเรื่อง เอ่อเจตนาของใครบางคนที่จะเข้ามา ทีนี้ถ้าเกิดว่า คุณรู้ว่า ความรู้สึกแล้วก็ความคิดของคนคนนั้นเนี่ยเป็นแบบนี้ตัวตน personality ของเขาเป็นแบบนี้ที่ไม่มีความรับผิดชอบทีนี้คุณก็ต้องดูว่าคุณจะแบ่งรับแบ่งสู้ยังไงที่ว่า ไม่ให้เสียทั้งเงินแล้วก็เสียทั้ง relationship นะเสียทั้งความสัมพันธ์ หรือว่าคุณจะเลือกยอมเสียความสัมพันธ์แล้วก็ไม่ คุณยังมีเงินเก็บของคุณอะคุณไม่เสียเงิน ตรงนี้ให้กับใครที่เข้ามาแล้วมองเห็นคุณเป็นเหยื่อ เพราะว่าคนคนนี้ ในเรื่องการเงินเนี่ยเขาจะไม่รักษาคำพูด ผู้จัดถึงบอกไงว่า พลังงานของไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่ The Justice เนี่ย เป็นสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบพฤติกรรมของตัวคุณเองหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นใครบางคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงเวลานี้ คุณก็ต้องดูว่าคุณก็อย่าไปทำ เอ่อพฤติกรรมแบบนี้กับใคร เพราะว่า การที่ใครบางคนเนี่ยอาจจะแบบใจดีกับคุณ และถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณไม่มีความรับผิดชอบ แล้วคุณรู้ว่าคุณจะไม่ทำตามที่พูดนะ คุณก็จะต้องแยกแยะแล้วว่าคนคนนี้เนี่ย เอ่อเขาเป็น คนยังไง เขาไม่ชอบที่จะให้คุณมานั่งเล่นเกมกับเขา แล้วเขาเป็นคนที่ดูเหมือนว่า เขาทันคนด้วย แล้วเขาก็มองคุณออกด้วย ฉะนั้นการที่คุณจะเอ่อเข้าไปหาคนคนนี้ แล้วก็มีพฤติกรรมในลักษณะนี้ที่ผู้จัดได้พยายามอธิบายให้คุณฟังอะนะ คุณจะเสียผลประโยชน์ในระยะยาว ถ้าเกิดว่า คุณจะมาแบบว่าฉลาดแกมโกงกับคนคนนี้ ความสัมพันธ์ของคุณจะจบลง แล้วก็ผลประโยชน์ในระยะยาวที่คุณควรพึงมีพึงได้กับคนคนนี้เนี่ย มันก็จะจบลงไปด้วยพร้อมกับความสัมพันธ์ แล้วในเหตุการณ์นี้ เอ่อ พลังงานของไพ่ สองดาบ แล้วก็ไพ่สี่ดาบเนี่ย เป็นสิ่งที่ เอ่อ บ่งบอกให้คุณรู้ว่า ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่า ใครเป็นยังไง ธาตุแท้ตัวตนนิสัยของเขา หรือสิ่งที่เขา เอ่อ มองคุณ สิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณเนี่ย บางครั้งเนี่ยคุณก็จะต้อง <coughs> แกล้งทำเป็นโง่แล้วก็ แกล้งทำเป็นรู้ไม่ทัน คนคนนี้ เพราะว่าการที่คุณจะมานั่งพูดความจริงหรือมานั่งอธิบายมานั่งแก้ตัวอะไรเนี่ย เอ่อไม่มีประโยชน์ นะ อันนี้ก็คือ สิ่งที่คุณ จะได้รู้ว่าการรับมือกับใครบางคนที่จะเข้ามาเนี่ย คุณจะหาวิธีรับมือยังไง เพราะว่า ถ้าเกิด บางครั้งเนี่ยนะคุณคิดว่า คุณปฏิเสธใครบางคนคุณกลัวว่าวันข้างหน้าเนี่ยคุณจะ ไม่มีใครอยู่เคียงข้างหรือว่า กลายเป็นว่าไม่มีใครคบนะถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะใช้เงิน เพื่อเอ่อซื้อความสัมพันธ์นะเขาก็จะมองคุณเป็น เหมือนเหยื่อหรือว่าเขาอาจจะปฏิบัติกับคุณเหมือนกับ เอ่อ คน second class อะเหมือนเขาจะจัดลำดับคุณเอาไว้แบบท้ายๆนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณ ใจดีกับเขานะสิ่งที่คุณ ง่ายๆหรือว่าอะไรก็ได้เนี่ย แล้ว การที่คุณจะได้รับหรือว่าแม้แต่ ความรู้สึกนึกคิดที่เขามองคุณน่ะ เขาไม่ได้ เห็นคุณค่าหรือว่าเขาคิดที่จะหาวิธีตอบแทนความมีน้ำใจกับคุณ อันนี้เนี่ยคุณจะไม่ได้รับจากคนคนนี้ฉะนั้นผู้จัดก็อยากให้คุณน่ะมีสติเพราะตอนนี้เนี่ยคุณรู้แล้วคำตอบว่า สิ่งที่คุณกังวลเนี่ยถ้ามันมีเรื่องในลักษณะนี้เข้ามาเนี่ย คุณจะตัดสินใจยังไง คุณจะ เอ่อคิดยังไงดีที่ว่า ไม่ให้ตัวคุณเองอะรู้สึกว่าคุณเป็นคนใจดำนะทีนี้คุณรู้แหละว่าบางครั้งเนี่ยสถานการณ์บังคับคุณให้คุณต้องเป็นคนใจดำให้คุณต้องเป็นคนที่เด็ดขาดแล้วก็ไม่ใจอ่อนกับใครบางคน แต่ทีนี้ ไพ่สองใบเนี่ย สองไพ่สี่ดาบแล้วก็ไพ่สองดาบ บวกกับพลังงานของไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ย เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้ในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ยังพอเอ่อมีผลประโยชน์กับคุณหรือว่าคนคนนี้เอ่อ เป็นคนในสายเลือดของคุณ ไพ่อยากจะเตือนให้คุณรู้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะทุ่มเทให้กับใครบางคน ในเหตุการณ์นี้แล้วคุณคาดหวังว่าคุณจะพึ่งพาอาศัยเขาได้ในวันข้างหน้านะเขาจะได้กลับมาเลี้ยงดูหรือว่าดูแลคุณแล้วก็ตอบแทนคุณบ้าง อันนี้ผู้จัดก็อยากจะ อยากอยากจะเตือนสติคุณนะคือไม่ใช่ว่าอยากให้คุณเนี่ยมองอะไรในแง่ลบแต่ว่าพลังงานของไพ่ที่เป็นพลังงานของไพ่ อัศวินถือไม้เท้าเนี่ย ก็อยากจะ เตือนให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกนะการที่คนคนนี้จะไปไปมามาหาคุณน่ะเพราะว่า เขามีปัญหามาให้คุณตลอดนะแล้วก็เขาก็คาดหวังบางสิ่งกับคุณตลอดฉะนั้นคุณก็ลองคิดดูว่า เขาจะมาอยู่นิ่งเพื่อให้เป็นที่พึ่งของคุณได้หรือเปล่านะแต่ถ้า ถึงวันนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณยังมีผลประโยชน์มีผลตอบแทนให้กับเขาเนี่ย ก็ยังพอเป็นไปได้เพราะว่า สิ่งที่ผู้จัดบอกอะว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับใครบางคนในช่วงเวลานี้เนี่ย มันขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์จริงๆฉะนั้นคุณก็ต้องมีสติกับทุกการตัดสินใจมีสติในการเอ่อเลือก คบคนนะ ก็ผู้จัดไม่อยากให้คุณเนี่ยเสียเปรียบใคร แล้วก็อยากให้คุณเนี่ย มีสติในการใช้ชีวิตหวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยคงมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย และถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีประโยชน์กับใครบางคนกรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ และถ้าท่านผู้ใดต้องการดูดวงส่วนตัว ผู้จัดก็ไม่ได้คิดค่าดูอะไร เพียงแต่คุณอาจจะ กดปุ่ม Super Thanks ที่มีรูปหัวใจเนี่ยเพื่อเป็นการ สนับสนุนผู้จัดตามศรัทธาของคุณทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้อะไรเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอนั้นๆคุณก็ทักเข้ามาแล้วผู้จัดก็จะ ตอบคุณเป็นการส่วนตัว ก็กราบขอขอบพระคุณล่วงหน้าที่สนับสนุนรายการผู้จัดมาจนถึงทุกวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ